ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Canter แหล่งรวมความรู้และรีวิวเกี่ยวกับยานพาหนะล้ำยุค ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เรือรบหรือเฮลิคอปเตอร์ และวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ระดับตำนานที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ เบล สี่หนึ่งสอง EP รุ่นล่าสุด เบล สี่หนึ่งสอง EP เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานหลากหลายไม่ว่าจะเป็นภารกิจทางทหารการค้นหาและกู้ภัยการขนส่งผู้โดยสารในพื้นที่ทุรกันดาร หรือแม้แต่ภารกิจทางการแพทย์ด้วยชื่อเสียงที่สั่งสมมายาวนานเบล สี่หนึ่งสอง EP รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านเทคโนโลยี ประสิทธิภาพและความปลอดภัยเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในอนาคตอย่างแท้จริงรูปลักษณ์ภายนอกของ สี่หนึ่งสอง EP ยังคงเอกลักษณ์ของความแข็งแรงและสมดุลตัวถังหลักผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง รองรับแรงกระแทกได้ดีตัวใบพัดหลักแบบสี่ใบพัดช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการบินแม้ในสภาพอากาศที่แปรปรวน ระบบใบพัดหางได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อลดเสียงรบกวนและเพิ่มประสิทธิภาพด้านการควบคุมทิศทางในด้านของขุมพลังเบล สี่หนึ่งสอง EP รุ่น สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์คู่แบบ Pratt and Whitney พี ที หก ที เก้า Twin Pack ที่ให้แรงม้ารวมมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าทำให้สามารถบินได้อย่างรวดเร็วและยืดหยุ่นในทุกสภาพพื้นที่ความเร็วสูงสุดของเครื่องอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินได้นานถึง สามจุดแปด ชั่วโมงในระยะทางประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในได้รับการอัปเกรดเป็นระบบ Glass Cockpit รุ่นใหม่ที่มีจอแสดงผลแบบดิจิทัลทั้งหมด รองรับการแสดงข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์มีระบบช่วยนักบินอัตโนมัติ ระบบเตือนภัยล่วงหน้า ระบบนำทางด้วย จี พี เอส รุ่นล่าสุด และสามารถทำงานร่วมกับระบบภารกิจแบบเฉพาะทางได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกล้องอินฟราเรด ระบบตรวจจับความร้อน หรือแม้กระทั่งระบบสื่อสารดาวเทียม พื้นที่ห้องโดยสารของ สี่หนึ่งสอง EP สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายตามภารกิจมีที่นั่งรองรับผู้โดยสารได้มากถึง สิบสาม คน หรือจะปรับเป็นพื้นที่บรรทุกสัมภาระหรือเปลพยาบาลก็ได้ตามความต้องการ เบาะโดยสารออกแบบมาให้รองรับแรงกระแทก พร้อมทั้งระบบระบายอากาศที่มีประสิทธิภาพ ทำให้การเดินทางสะดวกสบายแม้ในสภาพอากาศร้อนหรือสูงจากระดับน้ำทะเลมากระบบความปลอดภัยของ เบล สี่หนึ่งสอง EP สองพันยี่สิบห้า ได้รับมาตรฐานการบินสากลทั้งในด้านโครงสร้างระบบควบคุมและการป้องกันอัคคีภัยมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในห้องเครื่อง ระบบปิดวาล์วเชื้อเพลิงฉุกเฉินระบบสำรองไฟฟ้าและระบบตรวจสอบเซ็นเซอร์ต่างๆแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วไม่เพียงแต่เครื่องยนต์และระบบภายในที่น่าสนใจเบล สี่หนึ่งสอง EP ยังถูกออกแบบมาให้บำรุงรักษาง่าย มีโครงสร้างแบบ modular ที่สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในภารกิจภาคสนามที่ต้องการความรวดเร็วและแม่นยำ ช่วยลดเวลาการซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมในการใช้งานอย่างต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เบล สี่หนึ่งสอง อี พี ได้กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานความมั่นคง และองค์กรเอกชนทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคที่ต้องการเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถทำงานได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าทะเลทรายหรือในเมืองที่มีพื้นที่จำกัด การพัฒนารุ่นใหม่นี้ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม โดยลดการปล่อยไอเสียและเสียงรบกวนให้ต่ำลงจากรุ่นก่อนหน้า อีกทั้งยังรองรับการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแบบยั่งยืนหรือซัฟตามแนวทางการบินสีเขียวในอนาคตทั้งหมดนี้คือความน่าสนใจของ เบล สี่หนึ่งสอง อี พี รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผสมผสานระหว่างความทนทานเทคโนโลยีและความปลอดภัยได้อย่างลงตัวหากคุณชอบวิดีโอรีวิวแบบนี้และอยากติดตามข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับยานพาหนะทางบก ทางน้ำและทางอากาศอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Canter และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆจากพวกเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ